สวัสดีครับผมจะพาไปใช้งาน Microsoft นะครับ Office แบบออนไลน์นะครับ สำหรับท่านที่ มีปัญหานะครับ ในเครื่องนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับ search คำว่า Microsoft Word ก็ได้นะครับ Microsoft Word ออนไลน์หรือว่า Microsoft Office สามหกห้า ออนไลน์นะครับ search แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็คือ อเราจะไปใช้งาน Microsoft Office นะครับผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะครับ บางครั้งเราติดตั้ง Microsoft Office ในเครื่องไม่ได้นะครับ เราก็ใช้งานแบบออนไลน์ไปเลยนะครับ นะครับ search ตามนี้นะครับ Free Microsoft สามหกห้า ออนไลน์นะครับ อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิก ให้มีบัญชีของ สามหกห้า ก่อนนะครับนะให้มีอีเมลของ สามหกห้า ก่อนนะครับ ผมก็ เข้าตรงนี้เลยนะครับ Free Microsoft Office Online นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ sign in นะครับ sign in ก็ใส่อีเมลของเรานะครับ ที่เราได้สมัครไว้นะครับ ตอนนี้ผม เข้าแบบ ภาษาอังกฤษนะครับ กรอกผิด ตอนนี้ก็เข้ามาที่ Microsoft Office สามหกห้า แล้วนะครับ สมมติว่าเราจะใช้งานโปรแกรม Word ใช่ไหมครับเราก็ คลิกที่ตรง แอปนะครับ Launcher ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Word นะครับ จากนั้นนะครับก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ข้อดีนะครับก็คือ เวลาเราทำงานผ่านตัวเบราว์เซอร์นี้นะครับมันจะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ นะเหมือนเราใช้ Google Doc นะครับผม เพียงแต่อันนี้เป็น ของ Microsoft นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับเหมือนในคอมเลยนะครับมี ไฟล์นะครับมี Print นะครับมี Export ออกมาเป็น พี ดี เอฟ เป็น Word นะครับ Save As เป็น พี ดี เอฟ เป็น Word ได้นะครับ นะเวลาคอมดับคอมแฮงนะครับ หรือพิมพ์งานไม่เสร็จเผลอปิดไปมันก็ยังเซฟให้เราไว้บนคลาวด์อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ของ Microsoft แบบออนไลน์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกให้มีบัญชี Microsoft สามหกห้า ก่อนนะครับ ถึงจะใช้แบบออนไลน์ได้นะครับ ก็เผื่อท่านที่ต้องการทำงานด่วนแล้วก็ Microsoft Office มีปัญหาใช้งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาใช้ออนไลน์แก้ขัดไปก่อนนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปลองใช้กันได้ครับผม Microsoft Online นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ